ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มได้หน่อไม้มาค่ะ หน่อไม้สดค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเฮามาปอกกันก่อนค่ะ ยายจิ๋มสิแกงหน่อไม้ค่ะมื้อนี้ แกงใส่น้ำยานางข้นๆ พี่น้อง ใส่ข้าวเบียร์นำค่ะ มาปอกหน่อไม้กันก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ปอกแล้วล่ะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาหั่นค่ะ หั่นเป็นแว่นเป็นแว่นค่ะพี่น้อง แล้วเฮาก็จั่งสิได้เอาไปต้มค่ะ นะคะ หั่นบางๆ ค่ะพี่น้อง ยายจิ๋มหั่นแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วเฮาก็สิไปต้มกันค่ะ ตั้งไฟแล้วค่ะพี่น้อง ยายจิ๋มก่อเตาค่ะ บ่ทันได้แดงค่ะพี่น้อง แต่ว่าหังติดแล้วล่ะค่ะ นะ เดี๋ยวยายจิ๋มก็สิต้มให้มันจืดซะก่อนค่ะ เดี๋ยวเฮาค่อยมาแกงกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้อง ฟดอ้วๆ อยู่ เดี๋ยวยายจิ๋มก็สิถ่ายน้ำมันซะก่อนค่ะ น้ำแรกค่ะพี่น้องค่ะ นะคะ แล้วก็สิซิมเบิ่งว่ามันจืดบ่ค่ะพี่น้อง คันจืดยายจิ๋มก็สิพอค่ะ เดี๋ยวยายจิ๋มถ่ายน้ำมันออกก่อนเด้อค่ะพี่น้อง รินน้ำมันออกก่อน นี่ค่ะพี่น้อง ยานางยายจิ๋มค่ะ อ่อนๆ พี่น้อง ยานางถืกฝนค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวยายจิ๋มสิมาตำค่ะ ตำใส่ข้าวเบียร์ค่ะพี่น้อง เตรียมไว้ค่ะ เดี๋ยวเอาข้าวเบียร์ลงไปก่อนค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวมาตำข้าวเบียร์ค่ะ กับใบยานางนี่ค่ะ เอายานางลงค่ะพี่น้อง ตำใบยานางให้มันแหลกก่อนค่ะ ข้างนอกพี่น้อง ใบยานางหาบ่ค่อยมีค่ะ ถ้าไอ้บ้านคนไทยเพิ่นบ่เอามาฝาก ก็บ่ได้ใส่ค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> นอกจากว่าบ้านคนไทยเพิ่นสิเอามาฝากค่ะ เฮาจั่งมีใส่ค่ะพี่น้อง ยานาง เดี๋ยวมาคั่นอีกทีหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ จิ๋มเตรียมน้ำมาแล้ว นี่ค่ะพี่น้อง คั่นอีกทีหนึ่งก่อนค่ะ ย่องอีก ยานาง แล้วเฮาจั่งสิกรองเอาค่ะ บักอึค่ะพี่น้อง ยายจิ๋มสิใส่บักอึไปนำจักหน่อยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ยายจิ๋มก็สิใส่จานไว้ซะก่อนค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้แม่นผักอีตู่ หัวสิงไค แล้วก็ผักขาค่ะ เนี่ยผักขายายจิ๋มก็ไปเก็บเอาต้นอยู่ข้างบ้านนี่แหละค่ะพี่น้อง เห็ดพี่น้อง เห็ดบดค่ะ นะคะ เดี๋ยวยายจิ๋มสิปาดอันนี้มันออกค่ะ ก่อน แล้วก็สิไปล้าง สิแกงใส่นำกันค่ะพี่น้อง บักพริกค่ะ ปาดขามันออกก่อนค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง ตัดแล้วล่ะ ยายจิ๋มก็สิล้างก่อนค่ะ เดี๋ยวเอาไปล้างอีกก่อนค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง จืดแล้วค่ะ เดี๋ยวยายจิ๋มก็สิมากรองน้ำยานางนะคะพี่น้อง น้ำยานางใส่ลงไปค่ะ เห็ดกับบักอึค่ะพี่น้อง ใส่ลงไป เดี๋ยวมาทุบหัวสิงไคใส่ค่ะ ตะไคร้กับบักพริกตำใส่ลงไปแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาใส่น้ำปลาแดกค่ะ ปรุงซะก่อนค่ะพี่น้อง แล้วก็จั่งเอาไปตั้งไฟค่ะ ชูรสค่ะ ตามด้วยคนอร์ พี่น้อง ค่ะพี่น้อง แกงยายจิ๋มกะสุกแล้วค่ะพี่น้องคะ เห็ดกับบักอึสุกแล้ว ยายจิ๋มก็สิเอาผักขากับผักอีตู่ลงค่ะ เนี่ยค่ะ ผักขากับผักอีตู่ค่ะพี่น้อง พี่น้อง ไปซดฮ้อนๆ นำยายจิ๋มค่ะพี่น้องค่ะ จี่บักพริกค่ะพี่น้อง จี่พริกตำแจ่วค่ะ ตำแจ่วส้มๆ ค่ะพี่น้องค่ะ กินกับแกงหน่อไม้ค่ะ โอ้ แซ่บแฮงพี่น้อง บักพริกค่ะ ยายจิ๋มจี่แล้วล่ะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวให้แม่ตำกันค่ะ เฮ็ดแจ่วบักพริกดิบค่ะพี่น้อง แจ่วบักพริกดิบค่ะ ใส่น้ำปลาแดกไปค่ะ ชูรสจักหน่อยค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ แซ่บอีสานบ้านเฮามาแล้วพี่น้อง โอ้ย แดดกะฮ้อนพะโล้ พี่น้อง มากินแกงหน่อไม้สดฮ้อนๆ นำยายจิ๋มค่ะพี่น้องอะ พุ้นน่ะ แกงหน่อไม้หม้อหนึ่งพี่น้อง คักหลาย พุ้นน่ะ ใส่ผักขา ใส่ผักอันอีตู่ ข้าวเบียร์ข้นๆ พี่น้อง แซ่บแซ่บ แจ่วบักพริกดิบ ข้าวเหนียวก็ฮ้อนๆ พี่น้อง ยายจิ๋มนึ่งใหม่ๆ มีแต่แนวฮ้อนๆ <laughs> อากาศก็ฮ้อน ข้าวก็ฮ้อน นี่ ลงแจ่วกันพี่น้อง แจ่วส้มดีๆ พี่น้องนะ แซ่บพี่น้อง ยายจิ๋มบ่ได้บรรยากาศแบบนี้โดนละค่ะ ผักขา ฮ้อน สุดยอดเลยพี่น้อง แซ่บ
เห็ด
เห็ดบดพี่น้อง หน่อไม้ก็อ่อนๆหวานๆพี่น้อง กินยามบ่าย ตอนนี้บ่าย 2พี่น้องอ่ะ โอ้ แซ่บแฮง ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน ออกมันดีค่ะ พี่น้อง มื้อนี้ก็ไว้แค่นี้ก็เด้อค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮา เป็นกำลังใจให้จิ๋มนำเด้อค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน สวัสดีค่ะ ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ